31 บริษัทจ่ายปันผลกำลังจะตัดสิทธิ์ระหว่าง 8 ถึง 12 กันยายน นี่คือโอกาสทองที่หลายคนมองข้าม แต่นี่คือจุดที่น่าถกเถียงการไล่ล่าหุ้นปันผลจริง ๆ แล้วคุ้มไหม หรือเป็นกับดักที่ทำให้นักลงทุนหลงผิด ธนาคารหลายแห่งเตรียมจ่ายปันผลก้อนใหญ่ขณะที่ GPSC และBANPUนำทีมหุ้นพลังงานเข้าร่วมปาร์ตี้ปันผลครั้งนี้ ทันหุ้นเราคือศูนย์รวมข่าวสารการลงทุนที่ไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่น ส่งมอบข้อมูลครบครันเกี่ยวกับหุ้นกองทุนประกันและโลกการลงทุนในทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ระดับประเทศการเงินที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันเรื่องภาษีที่ทำให้ปวดหัว และวิธีจัดการความเสี่ยงที่ใครๆ ก็ต้องเผชิญสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดคือความสามารถในการแปลงเรื่องยุ่งยากให้กลายเป็น เรื่องง่ายๆที่ใครก็เข้าใจได้ พร้อมแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อให้คุณมั่นใจ ในทุกการตัดสินใจลงทุนทีม ผู้เชี่ยวชาญของเราพร้อมอัปเดตข้อมูลใหม่ ทุกวันโดยไม่หยุดหย่อน แต่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ทันหุ้นเป็นห้องข่าวการลงทุนอิสระที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนเสียงรบกวน จากตลาดให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่นำไปปฏิบัติได้จริงเราครอบคลุมหุ้นกองทุนประกันตราสารหนี้และเศรษฐกิจมหภาคผ่านการผสมผสานระหว่างการวิเคราะห์พื้นฐาน และเทคนิคบรรณาธิการของเราสรุปการประชุมผู้บริหารบริษัทติดตามการหมุนเวียนของแต่ละภาคธุรกิจและแปลงการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบให้เป็นภาษาที่เป็นมิตรกับนักลงทุน คุณจะพบคำอธิบายที่อิงข้อมูลบทสรุปยามเช้า และคู่มือการสร้างพอร์ตโฟลิโอ และการจัดการความเสี่ยงสำหรับผู้เริ่มต้นบทความทุกชิ้นให้ความสำคัญกับความชัดเจนความโปร่งใสของแหล่งข้อมูล และประเด็นที่นำไปใช้ได้จริง เพื่อให้ทั้งนักลงทุนมือใหม่ และผู้มีประสบการณ์สามารถตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูลนอกจากบทความแล้ว เรายังสร้างสรรค์อินโฟกราฟิก และวิดีโอสั้นเพื่อเน้นตัวเลขสำคัญตัวขับเคลื่อนและสถานการณ์ต่างๆ เป้าหมายง่ายๆ คือช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดและสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับผลตอบแทนระยะยาว ใช้เมนูนำทางเพื่อสำรวจหมวดหมู่หลักของเราข่าวล่าสุด ทันหุ้นโฟกัส บทวิเคราะห์เด่นกองทุน และประกัน และคริปโตหน้าหัวข้อต่างๆ จัดกลุ่มการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้อง และให้การเข้าถึงคลังข้อมูลได้อย่างรวดเร็วในขณะที่หน้าแท็กแสดงการวิเคราะห์เชิงลึกในธีมต่างๆ เช่นปันผลคุณภาพผลกำไรและความเสี่ยง ด้านนโยบายหน้าบทความทุกหน้าใช้หัวเรื่องหลักที่ชัดเจนหัวข้อย่อยที่มีโครงสร้างและลิงก์ภายในเพื่อช่วยให้คุณค้นหาบริบทและบทความติดตาม หากคุณเป็นคนใหม่ ที่นี่เริ่มต้นด้วยบทสรุปยามเช้าในข่าวล่าสุดจากนั้นบุ๊กมาร์กนอ หาวิเคราะห์สำหรับการอ่านตอนท้ายวันสำหรับพื้นหลังเกี่ยวกับแนวทางการบรรณาธิการของเราเยี่ยมชม หน้าเกี่ยวกับเราสำหรับความร่วมมือหรือสอบถามข้อมูลสื่อดูหน้าติดต่อเรา และนี่คือประเด็นที่ก่อให้เกิดการถกเถียงเนื้อหาบนเว็บไซต์นี้มีไว้เพื่อการศึกษา และให้ความรู้ทั่วไป แต่การลงทุนมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ผู้ลงทุน ควรใช้เวลาศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดรอบคอบ และใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจคำถามคือใครจะเป็นคนรับผิดชอบเมื่อการลงทุนไม่เป็นไปตามแผน หากต้องการติดตามข่าวหุ้นกองทุนประกัน และการลงทุนอย่างต่อเนื่องกรุณาบุ๊กมาร์กหน้าแรก และเลือกหัวข้อที่น่าสนใจจากเมนูด้านบน สำรวจหมวดหมู่ต่างๆข่าวล่าสุดทันหุ้นโฟกัส บทวิเคราะห์เด่นกองทุน และประกันคริปโตเกี่ยวกับเราติดต่อเราข่าวล่าสุดทันหุ้นโฟกัส บทวิเคราะห์เด่นกองทุน และประกันคริปโตหุ้นต่างประเทศ หนังสือพิมพ์ ประกาศบริษัทจดทะเบียนวิดีโออินโฟกราฟิกแท็กหุ้นปันผลแท็กกลยุทธ์แท็กเศรษฐกิจโลกค้นหาหุ้นเกี่ยวกับเราติดต่อเราสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบนโยบายความเป็นส่วนตัวข้อกำหนดการใช้งาน แหล่งข้อมูลภายนอกที่เชื่อถือได้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารแห่งประเทศไทย Reuters Market Asia Bloomberg Asia แล้วคุณคิดอย่างไร การไล่ตามหุ้นปันผลเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาด หรือเป็นเพียงแค่การหลงผิด มาแชร์ความคิดเห็นของคุณและมาถกเถียงกันในคอมเมนต์